สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะไปสุ่มทีมไต่แรงค์ 4v4 ในต้นซีซั่นนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกำลังมองหาร้านบริการเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ Cookie Land Shop เลยนะครับ มีบริการเติมแบบทั้ง UID แล้วก็ ID Pass เลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการหาซื้อ ID Free Fire หรือว่าขาย ID Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำเพจ KDB Shop X2 เลยนะครับ มี ID Free Fire ให้เลือกซื้อหลากหลายแนวนะครับ ซื้อขายปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ มาครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่า C4 ต้นซีซั่นจะตึงหรือเปล่านะ เมื่อวานก็เพิ่งรีมานะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลย ผมยังไม่ได้เล่นเลยซีซั่นนี้ทำไมมันชนะ4ตาติดวะเนี่ย ยังไม่เล่นเลย มาครับ เฮ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ เพิ่มโลกมาก่อน ดาวหนึ่งหัวแตกนะแดงๆ ไม่โดนเลย โอ้เกมให้หัวหน่อยเกม โอ้จะตาย เกมพอเรายิงตัวแรงมาก โอ้โห เคลียร์ห่วยห่วย โดนเคลียร์ห่วยห่วย สวย เกมแรกก็ถือว่าวอร์มๆครับทุกคน ถือว่าวอร์มๆก่อน ไปครับ ผมนั่งเงียบนะ มีคนเดินมาก็รู้เรื่องอ่ะ ไม่เงียบละ ออกมาช่วยเพื่อนดีกว่า ลากไป รอบนอกมีหนึ่งเอ้ยเพื่อนดาว โอ้โห ไม่มีไอ้วอลด้วย จะชุบได้อยู่นะครับ เชิบ ศัตรูเหลือ3เจ็บมาก คนดู ดาวหนึ่ง แซวไป ปาดแซวเขาเรียกว่าปาดแซว ยังไงดีล่ะ ครับ โห หัวไม่เข้าเลยว่ะ ดาวไป อ้าว เอ็ดนี่ว่ะ โห เอาเรื่องว่ะ ไบซันโคตรแรงเลย มีตัวชี้ขวามาปะเนี่ย เอ้ย เพื่อนโดนละ ซองควงด้วย โอ้โห โดนของหนักด้วยไง โคไม่ได้เพื่อน โห แล้วอะไรบังไปหมดเลย ผมไม่เห็นคนเลย ทั้งชื่อเพื่อนทั้งอะไรบังไปหมดเลย มองคนไม่เห็น ดาวไป ฟาร์มาสแรงอยู่เนี่ยทุกคน ไม่ได้อัพนะแรงอยู่ ถ้าอัพจะขนาดไหน แต่เขาไม่น่ามีเกาะด้วยแหละผมถึงยิงแรง สวยครับเพื่อนเคลียร์ไหวชิวนะ เพื่อนเอาเรื่องกันจัด แต่ระวังนะซองชาร์จส่วนตัวละเม็ดนะผมบอกเลย คิดคู่ด้วย โอ้ไม่ได้ยิง ตายโอเค อย่างน้อยก็ได้คิวท้ายนะทุกคน ไปครับผมกดสุ่มทีมต่อเลย เกมนี้ไม่เล่นเลยเอ้า เจอเร็วจัด มาครับ เขาเรียกว่างานไวนะ M500 บ้างทุกคน แต่ผมลากหัวไม่เป็นนะครับอย่าแซวนะอันนี้ห้ามแซวเลย นี่อะไรอ่ะ ถ้าผมมีคนมาคนดู ดาวหนึ่ง บนหัวนี่หว่า ดาวไป ครับผมอ้าย โอ้ยอีดาบ ใจเย็นก่อนนะ โอ้ไม่เข้าหัวเลยว่ะ ช่วยหน่อยครับเพื่อนอย่าให้ซ้ำผมเดี๋ยวเขาได้ตังค์ครับ เฮิบเชิบ มาดิล้อหลอก สวยรับไป เอา ส่งไม่ดีนะนี่ <laughs> สวย เขายืนโล่งๆเลยนะเพื่อนยิงไม่ตาย โอ้เพื่อนโดนดิอย่างงี้ โอ้ยเจ็บปะน่ะเจ็บปะน่ะ ปาดวิดีโอก็เสียวได้จังหวะนี้ ขวามือไหวไหมยังไงเพื่อน ว่าไงพี่ชาย ขวามือล่วงหนึ่งครับ ข้างบนมี M60 ซ้ายมือเจ็บนะน่าจะหมดยาแล้วหรือเปล่า ลากไป หนึ่งคิวก็เสียวได้ไปเลยเนี่ย ดาวไป เอ้าอีกคนหนึ่งล้มอะไรอะ ข้างบนนะครับ นึกว่าข้างล่าง โอ้ย มาดิ โอ้ยเข้าหัวเม็ดเดียวเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้ว อีกคนล้มอะไรอ่ะไม่ได้เล่นเหรอ หรือว่าล้มวง เล่นอ้อมไว้ก่อนเลย เฮ้ยเอาไอวอลไม่มีเป็นงั้นไปเอาไม่ได้ซื้อมาหรอโอ้ ไม่กอด หนักแล้วเกม แล้ววงมาด้วย โอ้ไอวอลไม่ได้ซื้อมา ร้านค้ามีปะคนดู สวยครับเพื่อน โอ้หนักแล้วผม เข้าขั้นหนัก อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีชุบเพื่อนมานะเอ้ย สวยแม้วออยู่ แต่น้อยก็มีประโยชน์ว่าเนี่ย หลังเรามาพี่ ดาวหนึ่ง AW แดงๆเลย โอ้โหไม่เข้าหัวทุกคนเป้าล็อกขา ถ้าเป้าล็อกกลางตัวน่าจะลากหัวได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมมึนเองไปพลาดจังหวะแรกเยอะเลยอะไอ้วอลไม่ได้ซื้อ เลยเล่นยากเลย ผมรอเขาดันนะเขาน่าจะมั่นใจแล้วแหละทุกคน เขาน่าจะเล่นดันแล้วนี่ไงมาจริงด้วย โดนนั่นนะเพื่อน ดาวหนึ่งนะแมงมุมมา ไม่ต้องตั้งก็ได้มั้งไม่น่าโดน โอเคสวย แต่เพื่อนคนนี้ยืนนิ่งเลยน่าจะไม่อยู่หรือเปล่า เจ็บนะคนดูโอ้โหเข้าหัว10เองเหรอวะสองพวง ดาวนะ เอาหมดตายวงเหรอ สวย นั่นแน่ เอ้าวิ่งติด ดาวเอ้าเขาเป็นไรอ่ะ หรือว่าผมมึงเจไม่ค่อยตึง ข้างบนมีนะ ดาวไป โอ้ยสตาร์ทอีก โอ้ยเพื่อนลุยหน่อยเพื่อน ลุยหน่อยลุยหน่อยลุยหน่อยชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนอยู่นะครับ ลุยเลยลุยเลย เอา แล้วคนนี้แต่งชุดนักแข่งนะทำไมเล่นมึนอย่างวะเนี่ย <laughs> แปลกๆแล้วคนเนี้ย ไปครับซูมต่อเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบดันดุบ้างนะครับ ขอแบบดันดุเลยอ่ะ เฮ้ย เจ็บมาก ดาวไปหนึ่ง เอ้า โอ้โห ข้างบน สะอึก <laughs> สะอึกเฉยเลย ข้างบนมาอะไรวะ จะดันดุสักหน่อย สวย มาดิ พอผมสะอึกปุ๊บใช่ไหม แล้วเสียงในหูมันแบบมันอึก แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย เลยไม่รู้ว่าข้างบนมา <laughs> อ้างไปเรื่อยอ่ะอันนี้ อย่าบอกนะว่าข้างบนไม่มี ไม่น่ามีครับ เงียบจัดเลย โอ้ ซ้ายมือนี่หว่า โอ้ย โอ้โห skill เจาะ โอ้โห ทุกคนโดนวัยรุ่น 44 วัยรุ่น 44 เอา skill เจาะมา เอาอีกแล้ว อันนี้พลาดจริง สะอึกไม่เกี่ยวนะ อันนี้สะอึกไม่เกี่ยว แล้วยังไงเพื่อนจังหวะนี้หลัง airdrop เห็นไหมเสื้อส้มนักโทษ โอ้โห ให้หัวด้วยนะ เอาละไงทุกคน เห็นชุดอย่างนี้แต่ว่าเล่นตึงนะครับ เห็นชุดอย่างนี้อ่ะ ผมบอกเลย อย่าดูถูกนะครับ ดันดุวะนะเพื่อน เอาละไงทุกคน หัวไม่โดนเลย โอ้โห ดูดิ ผมจะดันดุ ผมโดนดันดุเอง ทุกคน ประมาทไม่ได้เลยว่ะ ซีซีอ่ะ มีแต่คนเก่งๆนะครับ เห็นชุดอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่าเขาเล่นกันตึงมากเลยนะ อย่าดูถูกนะครับ อันนี้ ที่คนดูแบบชอบล้อผม พี่เกมยิงผู้ลงผู้เล่นใหม่นี่นะ ดูชุดนะ ดูชุดดูแรงนะแค่เนี้ย แต่ว่าเล่นกันเก่งมากอ่ะ เล่นกันตึงเกิน ผมว่ามันไม่เกี่ยวที่ชุดหรอกทุกคน เอาจริงๆเลย คนจะเล่นเก่งเล่นไม่เก่งอ่ะ ชุดไม่ได้เกี่ยวเลย มาครับทุกคน เกมนี้ขอจริงเลยก็แล้วกันนะ ดาวหนึ่ง ขวาหนึ่ง ที่เหลือน่าจะซ้ายนะ เล่นตัวขวาดีกว่าผม ดาวสอง สวยเพื่อน แต่ตัวท้ายนะ อุ้ยฟาร์มาสามด้วย เอาเรื่องวะ มาดิ บอกแล้วเกมที่ผมเอาจริง ระวังนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเอาเรื่องว่ะ ดันดุกันจัดเลยอะ แถวนี้น่าจะมีหรือเปล่า ข้างหน้ามีหนึ่งนะครับ ดันเลย สวยครับเพื่อน ตัวท้ายได้ AW นะ สวย ไม่ได้ยิงเลยครับ เกมนี้ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย โดนหนึ่ง แต่วุดไปสอง ข้างหน้าสองตัวเลยนะครับช้าละ ผมไม่โดนมาทุกคน เป้าเหมือนจะตามทันนะแต่ว่ายิงไม่โดน3ตัวเลยครับหน้าผมเนี่ย ขวามือมีตัวหนึ่ง เพื่อนน่าจะเคลียร์ไหวนะครับอุ้ยโดนดันละ165ทุกคน ดาวหนึ่งนะ ลุยเพื่อนลุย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  ดาวหนึ่ง ตัวท้ายอยู่นี่หรือเปล่า เจ็บมากครับเจ็บมาก มาดิ กดสุ่มต่อเลยครับไม่รอช้า มาผมขอลอง M500 อีกเกมหนึ่งนะ ก็ลากหัวได้อยู่แต่ว่าไม่ชอบมากอะทุกคน 44 มีแต่คนคมๆนะครับ M500 อ่ะมีแต่มือปีศาจ ผมนี่แบบฝีมือระดับเด็กน้อยไปเลยอ่ะถ้าเทียบกับคนใน 44 อ่ะ 44 มีแต่คนเก่ง มีคนนำมาด้วยโอ้โดนละ โอ้โดน ใครโดน เกมโดนดิอย่างเงี้ย ดาวสองนะครับ เอา <laughs> หมด เพื่อนเอาเรื่องว่า เกมนี้เหมือนจะเจอตี้ผู้หญิงนะครับ แบบนี้ก็ ดันดุเลยก็แล้วกันนะ ไม่เจอเลยครับ3ชั้นมีเสียงนะผมก็มีนี่หว่า ดันไม่ได้หรอคุณดู วายเพื่อนโดน ทรงไม่ดีครับเกมนี้ทรงไม่ดีละ โคตรใครไม่ได้เลยอ่ะ ดาวหนึ่งนะครับ ทรงไม่ดีละทรงไม่ดีละ ต้องรอเขามาเล่นอ่ะต้องดันหาผมอ่ะ ผมดันไม่ได้นะไอ้วอลมีลูกเดียว ต้องใช้อย่างประหยัด ใจเย็นใจเย็น ดาวนะครับ ไม่โดนเลยว่า ดาวครับ ตัวท้ายนะใจเย็นใจเย็น อย่าวู่วามอย่าวู่วามคนดู เจอตึงว่ะนักแข่งว่ะ มาดิเอ็ด โอ้ ตึงมือตึงมือครับตึงมือตึงมือ ท่อนไม้มีหนึ่งนะครับ โอ้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โห โดนเม็ดเดียวผมชาร์จเขาผมโดน เม็ดเดียวเอง โอ้ เกมฟรีไฟสวยครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอวอลหน่อยได้ไหม เขามีไฮยาโตะเหรอวะทำไมผมโดนเม็ดเดียววะ เฮ้ยเกินไปเปล่าสวย มาดิหวั่นนั่นน่ะหวั่นนั่นน่ะ โดนนะ ว้าวสวย เพื่อนบอกไม่เน้นหัวเน้นชัวร์นะครับมาครับเกมนี้เล่นปืนลูกรักนะ ลูกรักเลยปืนเนี้ยซองควงอ่ะ ดูกันครับว่าใครจะโดนปาดดุนะ ครับล้อหลอก ดาวหนึ่ง เจ็บมากครับโดดล่อ ยังไงเพื่อนปาดเลย สวยครับ สวย ตัวหนึ่งอยู่ไหน เจ็บมาก สวย 4-0 ภูสวัสดิ์เกมนี้ MVP เช่นเคย โอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิป 4v4 อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนไปแล้วครับขอบคุณครับ